ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มาพ้อกับจารย์ปุ๊คือเก่าครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่ได้มา กินข้าวกินน้ำเด้พี่น้องมื้อนี้สิไปแห่กลองยาวครับ สิมาเบิ่งอุปกรณ์ก่อนครับ เช็คอุปกรณ์ก่อนว่ามีหยังแหน่ เอาเริ่มจาก แซกโซโฟนของเราเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นแซก พรีเมียร์ 202 ครับแซกที่จารย์ปุ๊ใส่เนาะครับ นี่ครับ สภาพแบบ เก๋ากึกครับ นี่ครับ พรีเมียร์ 202 ครับ นี่ แต่ก่อนก็เป็นสีทองแบบเหลื่อมนะครับเหลื่อมงามนะครับ แต่ว่าอาจารย์ปุ๊ไปเฮ็ดสีนะครับ มันก็เลยเป็นสีนี้นะครับ นี่ครับแบบวินเทจเลยครับ นี่ ส่วนเมาส์ก็จะเป็น บิลเลอร์ครับ บิลเลอร์ เบอร์ 4เนาะครับ ลิกเจอร์หรือว่า สายรัดลิ้นนี่เป็น BG Standard ครับนี่ครับ ใส่มาหลายปีแล้วครับ <laughs> ก็ยังใส่ดีคือเก่าครับ นี่ครับ นี่เป็นแซกโซโฟนเนาะครับ นี่ สวยงามครับ อันนี้ก็ สายแจ็คธรรมดาครับ แล้วก็ไม้ จารย์ปุ๊ใส่เป็น อีหยังก่อน ซุปเปอร์ลักครับนี่ครับ ไม้ซุปเปอร์ลัก นี่ ซุปเปอร์ลัก นี่ครับใส่สำหรับแซกโซโฟนครับ เป็นไม้สายนะครับเป็นไม้สาย เดี๋ยวสิซื้อตัวรับสัญญาณเป็น UHF มาต่อเป็นไวเลสอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ใส่ไม้สายไปก่อนนี่ครับ ซุปเปอร์ลัก อย่างนี้ PS 418D ครับ ประมาณนี้เนาะก็สิมีประมาณนี้ สายบอก สายของข้อ สายกะ ธรรมดาครับสายปกติธรรมดาง่ายๆนี่ครับ สายของคอ นี่ครับ ยี่ห้อหยังก็บ่รู้นะนี่เด้อพี่น้อง ครับนี่ครับธรรมดา ส่วนลิ้นแซก ก็สิเป็น แมนโดลินนะครับแมนโดลินเบอร์ 3ครับเบอร์3นี่ครับ สำหรับอุปกรณ์การแห่ครับ ประมาณนี้เนาะครับ มื้อนี้สิไปแห่อยู่บ้านสะขุด อำเภอ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝาก ติดตามกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวช่วงแลงๆเดี๋ยวสิจารย์ปุ๊สิลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับฝากติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ